ก้วสีชมพูนะ
ใช่ไหมเขาเขาเขาเงี้ย
หอมหอมกินนี่แม่เป๊ะเลยนะว่าทางทางออกแล้วผู้หอมเลยใหญ่มาหาผัวทักว่าถ้าผู้หญิงเราคนที่รู้เรา
ช่วง ช่วงเขาตายไปกินได้หลายเด้มัน ที่เราบอกเลยกัน
ตอนนี้ครับก็จะมาเล่น Roblox นะครับ
ตอนนี้เขาบอกเราเลยมันไม่เขาบอกแต่เรา
ไปเฮือนดีกว่าไป
นี่รส
ตาย
มือมือข้าง
ชีสที่เราชอบที่สุด
ไปก่อนโมโมโมดัก ทำใส่ตานั้นร่มอย่างสี่อย่างไม่หัว
ชอบรสชีสที่สุดเลยนะครับทุกคน
บอก ว่าเสื้อบอก
มันก็อย่างเขาเขาเขา
เรา เรา
ต้อง
เออทุกคน
ใหญ่
เทศเทศหาเราเราเขาแห้งไหล
คล้ายว่า
อยากรู้ครับว่า
ว่าเราเรามา มาเป็นคน
เขาเนี่ย
คนด
มาคน
เพื่ออย่าเขาจะไปพัด
ู คนดูช่องเราเนี่ย
ที่โดนใจ
อายุกันเท่าไหร่ละครับคอมเมนต์กันหน่อย
เขาว่าเอาไป ไม่เงี้ยหรอก
ตอนนี้เราสิบเก้าขวบนะครับ
เอานอนนอนนอนไหล ไม่ถามว่า
สิบเก้าแล้วเด้อปีนี้เราสิบเก้าค่ะ
ว่า มันไปเฮียได้เธออย่างเหมือนกัน
ไม่ความว่า คอยคุ้มครองเขาตลอดด้วยสินะออกมาเฮ็ดยังไง
ปุ๊บหันเลยอ่ะ เบิกมาปุ๊บบัดเนี่ย
ตียังกี่แหละตีตีคือคนหยอก
ไปซื้อซื้อซื้อยามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหน้าอยู่กับผู้ชายนะมันมันมันนั่งเทียหน้ารับอีก
ตีจังสิ มันนี่ ไปบอกเขาเจ้าเดี๋ยว
ไปใช่ไหม
มีสายสิญอ่อนบ่กันกันบ่ให้
เรื่องเรื่องไม่เฮียอะไรกัน เนี่ยเขาก็ยังมาเขา
บ่ต้องกัน
ผมอยากว่าต้นที่มองกันกลับไปหน้านะแล้วต้นนั้น
เขาให้โคตรออกได้ไหน
มันนั่งยังรับเลยอยู่ตรงนั้นยังไงนั่งหน้าต้นยางรับอีก
บ่ต้องกันบ่ต้องเฮ็ด เฮียนรักให้เราออกมา อันนั้นต้นเหมายังตีอยู่แล้ว
บ่โดนไปเที่ยวอีก ง่วงง่วงง่วงอยู่จะไปพัดเอ้า
มัน บ่เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอกเขาอยู่บ่อยู่เขาย้ายอยู่ดอก
นี่แม่นี่ว่าคือเขาที่รักเราเคยจะอย่างนี้ว่าบอกเลยเลย
โคตรออกแล้วหัน
คืออยู่มายังไงหนึ่ง
ลูกแกว่าเนี่ยคือเรา
บัดนี้
ได้ในสิ่งที่เข้าไป
ถึงว่ายังยัง
คือ
ตอนเราตายไม่โคตรออกแล้วโคตรถามมันโคตรออกตาให้เราเขาว่าโลด
ได้รับยังยังนอนอีกอยู่ ยังนอนอีกอยู่เลย เงายางกัน
บ่ฮอด
บ่โดนบัดนี้ไอ้
แต่เมื่อที่แรกเลยเขาบ่ได้
ไอ้เทียนนี่ แบกมาเลยเคยจะเอา
อ้าค่ะตกแล้วนะครับผม
เคยจะเคยจะ ถ้าไปทำก็มัน
ก็
คุ้มมันถ้าไปทำมันคุ้มมัน
แต่เข้ามา
<laughs> ฮึบ
ตายเนี่ย
ได้
ฮึบ
คงมีเหมือน
ว่าเรา
ฮึบ
เข้ามามันก็
ไปขายว่าเราไปขาย
ฮึบ ฮึบ
ที่เขาบอกว่าดี
ฮึบ อือ
รู้ว่าอันอัน
เข้าไปหรอ
มองจะเรียกเอาดี
เขาบอกกัน
ดู
จนที่มันผู้ใดมามาความเฮียนเขาอยู่เป็น
เนี่ยเรา
เอา
อืม แต่ว่ามันจะมีตู้ข้างในตู้
อยู่หน้าผม จังหวะ
แต่แต่ไม่ถ้าถ้าไม่ไม่เอาพวกเขาคนนั้นตายประเด็น
แต่เข้าคนไม่ทุกคนไปส่วนนะไม่ได้เข้าผู้ใดเข้าผู้เห็นนะ
เนี่ยว่าเขาลักไปขายกินไปเรื่องอย่างคือจะ
เข้าทุกคนไปส่วนเพราะว่าผู้เมื่อผู้ผีมันคนละแบบ
ดีเลยนั่นมัน
เออว่าแต่เราจะไปยังไงอะทีเนี้ย
เออ
ร้ายที่จะไหน
เรื่องงาน
ทุกคนเราจะไปยังไงเฮ้ย
ก็ใจ ร้าย
เอออะไรก็
เรื่องงานว่ามันอยู่
ที่จะไหนที่จะบอก
โอ้
ตัวขึ้นเด้อก็ไม่อยากมันไม่
เกือบไป โอ้ หูแล้วหู
ว่าจะไม่
รู้แล้วรู้แล้วแล้ว
เออ
เออแม่
บัดนี้บัดนี้เขาว่ามึงมึงอย่าเป็นเฮียได้ไหมแม่
พ่อแม่
มึงอย่าเป็นถ้ามันเฮียมากอีกทีเดียวว่า
บ่มีผู้ใดพ่อแม่ผู้ใดบ่หวังดีกับลูก
แล้วมันทนไหมประหยัดพ่อ
เออแบบนั้น
หน่วยบอกว่าแต่บ่เชื่อแล้วบ่หลอกบ่รักที่หยอกที่หยานี่มาเป๊ะเป๊ะเลยแบบว่า
แต่ว่า มันมีหัวไอ้ ของธรรมดาของตัวนี้ ร้อยนึงไอ้
เพิ่นมาบอกเนี่ยบอกว่า
น้ำมันเต็มถังชาร์จแป๊บเดียว
มัน มัน มันเนี่ยคนหลักอย่างคนหลักอย่าง
แม่บอกเขาคนรักที่อยาก มันนั่งรักกันแม่อีหลีแม่
มันนั่งยวนอยู่ไงหน้านุ่งกันเขาเลย
อย่างที่บอกว่ามันแบบว่าที่ต้องแบบว่า
เขาเห็นแล้วว่าว่าว่าพี่น้องกันเขาเลยไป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 เอาไปเทศ
คือจะคิดตัวคือจะแบบว่าคิดตัวจะมีแต่แนวหวังดีแบบว่าเออคล้ายว่า
ไปไปไปเทศประมาณ
ที่จะคนสิมารักหูรักป่ารักอย่างมันที่โดนที่โดน
มาบอกเขานะเขาเลยเล่นนี้
ซึบ
ใจให้บอกให้
พี่น้องเจ้าของ
ว่า
ให้เจ้าของแบบว่า
ฮะ
พี่น้องเจ้าของ
สกิดใจตัวรถให้มันมีแนวโลดสินะ
พี่น้องพี่น้องเขาก็เริ่มประกาศว่าเลยไปไปเทศมันมามาบอกเขา
บอกกล้าว่าเขาฟังของเขาบ่เชื่อเนาะ
ถ้าถ้าเขาถ้าเขานี่จะเป็นที่กันนะเขาเริ่มประกาศบอก
บ่เชื่อเขานี่เนาะผีมันที่มีตัวตนแล้วหลอกบอกเขาเขายังรู้ว่า
เขาเขากรีดยางไหมไม่คือยังมันไปซี่ว่ะเขากรีดยาง
แล้วก็เหตุการณ์ว่าพอมันไกลบ้านนะพวกคุณทำว่าไผมาการักอยากมันไกลบ้าน
บางทีเรียนโอ้แม่นพอคนหลักอย่างอีพอ
แล้วไฟจะไม่เห็นไฟ มัน
อยู่ใกล้บ้านว่าดี
ก็คือมันก็แม่นสินะ แล้วมันก็ฮู้จักอยู่ตรงมันแปลกตรงที่ว่าเออเอาอย่างมันเคย
อ่ะ
ผ่านเวลาหยอดมันคือบ่มีทับ
เออ
มันต้องมีขี้ทับไหมเวลาหยอดทับ
เขา เขาเขาเขียนใส่ไหมว่าอย่างอย่างอย่างไปโป้งเขาเรื่องเก่าบ่
เออ เอาอย่างมันก็ออกโค้งเหนียวเวลาหยอดมันก็
บ่เห็นอย่างเคียงไม่เถื่อ
มันต้อง ที่อย่างทับไหมมันบอกนี่ที่สองมันต้องมีที่อย่างบ่ไหนบ่ไหนมันก็ต้อง
มันจะเป็นสั้นๆเป็น
เอาแต่
เออ
บ่แม่นบ่
เป็นมันก็โจกออกเบิดเห็นมันก็โจกออกเบิดเอาเวลาหยอดมันกดน่ะคือนั่นเวลาปีทับไปอย่างคือบ่มี
อ่ะ
ความที่สองคือว่าสิว่าคือมันมีที่อย่างที่ตาสองมันต้องเข้า
คือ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 ปูนะคือสปูนะ คือสปู
เจ็บ
สองไปคนเข้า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 มั่นใจว่า มันบ่มีที่อย่างที่สองมี
เขาเขาเขาว่ารักพ่อเด็กเขารักน้ำ
นะเขาบ่รู้กันมันเป็นจังไงเขาบ่รู้จักกันว่าเป็นอย่างไร
เขาเอาน้ำเลย
เอาเอากระถางมามาเทเอาโลดบ่
แต่เขารู้จักว่าแต่ว่ามัน
โอ้ยเขาเอาเพื่อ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 ทาง
แต่ว่ามึง บอกจักเลยคือบอกว่ามึงว่ามันที่อย่างคือสังเกตเรื่องห้องเขาก็สังเกตเรื่องทางที่อย่างขาวคือมาเบิ่งนี่
เอา อันเทเป็นน้ำไปแล้วสิไปหยอดน้ำกรดให้มันเป็นก้อนเอาเองบ่
มีแต่ขี้ไหม้เบิดบ่มีขี้เก่าทับ
ก้อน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 หน้าก้อนหน้า
อ้าว
โอ้ยเงินแต่ความหมดแล้ว
โอ้
ก้อนก้อน
บางคนเราก็จะเอาบางคนก็ตัดถือบกาลักบกาอย่างไรว่าหันที่ว่าจักไม่เกิ้งเนาะ
ก็ตัดครับตัดให้หน่อยครับ
บอกบอกไว้เขาไม่เห็นค่าตาเขาเบา
เจอเราเมากันแล้วที่พี่น้องอยู่พอ
เลยเออ
เออถ้าพูดของตาย
วันนี้นะบ้าจอบให้แห้งมาเบาครับนอนแม่จอบเลย มาแม่ทิ้งทิ้งแล้วน้องเขาเล็กเพื่อเรื่อง